สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ Dujdow กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยจะมาเปิดถุงค่ะ ที่ได้ไปร่วมงานที่ eveandboy มานะคะ เป็นงานเปิดตัวของ eveandboy นะคะ เปิดตัวสาขาใหม่ค่ะ ที่ Spell Future Park รังสิตนั่นเองนะคะ ก็เป็นการเปิดสาขาที่ค่อนข้างที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยดีมันแบบมีสาขาที่ใกล้บ้านเรามากขึ้น คือจริงๆเนี่ยดาวเนี่ยอยู่รังสิตเมื่อก่อนเนี่ยคืออยากไป eveandboy ก็ต้องแบบ เฮ้ยไปสยามไปสยามอย่างเดียว ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ใกล้มากขึ้นที่ eveandboy สาขานี้นะคะ ก็ได้แบบมีของมาขายแบบ ใหม่ๆเยอะเลย โดยเฉพาะของที่อยู่ในออนไลน์ รู้สึกว่า มันเข้าถึงได้ง่ายเพราะ eveandboy อย่างที่เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเขาจะมีของให้ลองมี tester ให้ลองก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นการที่ดีที่เราได้ลองก่อนแล้วเราก็ซื้อ ถ้าเกิดว่าซื้อออนไลน์อย่างเงี้ยแล้วเราไม่ชอบ เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราซื้อมาแล้วถูกปะแต่ว่าพอมีร้าน eveandboy ที่มันใกล้บ้านมากขึ้นแล้วเราสามารถที่จะลองได้ มันก็ดีใช่ปะถ้าเกิดว่าเราลองเราไม่ชอบเราก็แบบเฮ้ยไม่เอา ซึ่งดีนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาเปิดถุงกันนะคะว่าดาวได้อะไรมาบ้างนะคะในถุง Goodie Bag นะคะที่ eveandboy เขามาให้ซึ่งหนักมากเลยนะ นี่นะคะคือประมาณว่าใส่ตัวเราไปได้เลยอะเออถุงใหญ่มาก ส่วนตอนนี้ค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าของในนี้มีอะไรบ้างนะคะ เรามาเห่อกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกัน เอ้ยมาดูกันที่ตัวแรกค่ะนี่ เชิบนี่เลยนะคะเป็นอ่า blender นะคะ sponge นะคะ เป็นฟองน้ำแต่งหน้าใช้ลงรองพื้นนะคะ ซึ่งถ้าใครที่ติดตามดู how to ของดาวเนี่ย ดาวก็จะรู้ได้เลยว่าคือดาวเนี่ยชอบใช้ฟองน้ำในการลงรองพื้นมากกว่าอย่างอื่นนะคะ ซึ่งถามว่าทำไมถึงชอบ เพราะว่าคือฟองน้ำเนี่ย เอาไปชุบน้ำก่อน แล้วมันจะหมาดๆแล้วพอมาลงกับรองพื้นอ่ะ มันจะเนียนแล้วมันจะแบบให้ลุคที่แบบเป็นผิวมากกว่า ชื่ออันนี้อะไร อันนี้เป็นอาหารเสริมนะคะของ พี่พลอยเชอร์มา มี L-carnitine นะช่วยเผาผลาญไขมันนะคะ ก็สำหรับดามีอาจจะแบบว่าไม่ต้องใช้นะคะ มาดูอีก นี่เป็นมาสคาร่านะคะ เป็น Golden Rose Sexy Black Mascara นะ มาดูกัน นี่นะ เป็น Sexy Black Mascara ตัวนี้นะ มันก็จะเป็นหัวแบบอย่างนี้ เออ ไม่เคยลองใช้ มันก็จะเป็นหัวแบบหัวลูกตุ้มนะคะ ก็เป็นมาสคาร่าสีดำที่น่าจะใช้ไว้ปัดขนตาล่างแล้วน่าจะ work เดี๋ยวลองดู แต่ว่านี่ปัดมาอยู่แล้วอะโอเคเลยนะ มัน มันหัวเล็กๆอย่างเงี้ย มันทำให้แบบว่าเข้าถึงขนตาได้ง่ายนะคะ มาดูชิ้นต่อไปค่ะ ทาดา อะไรเนี่ย Q Press Ivory Retouch นะคะ ซึ่งแป้งตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งทาหน้าผสมรองพื้นรู้สึกว่าโด่งดังมากๆเลยนะ เขาบอกว่าใช้แล้วแบบหน้าเนียนกริบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรควบคุมความมันนะคะ เดี๋ยวขอลองใช้ดูนะคะ ต่อมาค่ะเป็น Pearly Ink นะคะ Lip Tint Tint Ink นะคะ แกะดูแล้วกัน ที่ได้มาเป็นสี สีออกแบบว่าชมพูแดงๆนะคะ เดี๋ยวจะลองสีให้ดู เอาไว้ทาเหมือนแบบว่าข้างในปากให้เหมือนแบบเป็น tint นะคะ แล้วก็ให้มันแดงๆ ซึ่งเขาบอกว่าสีแจ่ม ใช่แจ่มจริงนะคะ แล้วก็บางเบาไม่หนักปาก คือเป็นลิปสติกที่ทาลงไปแล้วจะติดทนอารมณ์ประมาณว่า tint นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปค่ะ อันนี้เป็น La Roche-Posay นะคะ เป็นน้ำแร่ที่ใช้บำรุงผิวหน้า ก็มีอะไรนี่ Baby Baby Festa นะคะ เป็น cleansing ล้างเครื่องสำอางแบบว่าขนาดพกพานะคะ ต่อไปเป็นกาวติดขนตาค่ะจากเลฟลอนนะคะ จริงๆเพิ่งซื้อมาไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะคะ เพราะว่าไม่เคยใช้พวกขนตาหรือว่ากาวติดขนตาของเลฟลอนนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ดู มีแป้งด้วยนะคะ เป็นแป้งเด็กจอร์นสันนะคะ สีสีชมพูกลิ่นที่เราคุ้นเคยนะคะ ใช้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตอีกค่ะ ก็คือ แปรง แปรงสีฟันจาก Oral-B นะคะ เฮ้ยมันดีอ่ะ ถุงนี้แบบยังชีพมากๆเลย มีแป้ง มีแปรงนะคะ แล้วก็มีที่ล้างหน้า ดีนะคะ แล้วจะบอกว่าตอนนี้แปรงสีฟันบานแล้ว คือเหมือนรู้ใจอ่ะ
Oh yeah.
นี่นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่เลย ต่อไปค่ะ เป็น cleansing อีกแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ขนาดใหญ่หน่อย Pure Vivi Cleansing Lotion นะคะ เป็นโลชั่นทำความสะอาดผิวหน้าแบบเป็น cleansing water นะคะ ตัวนี้เนี่ย
I hope you enjoyed my version of Love Yourself.
เหมาะสำหรับ
If you did, be sure to give it a thumbs up, leave a comment below.
sensitive skin ด้วย แต่ว่ายังไม่ เคยใช้เดี๋ยวจะ
I'm gonna be responding to tons of comments.
ลองใช้ดูถ้า work ยังไงเดี๋ยวจะมาบอก
And I did a cover of Sorry right here.
อีกทีนะคะ
So if you wanna click here, you can watch that
เมื่อกี้
for some more of the Bieber cover action.
มีแปรงสีฟันใช่ปะ
More music, more vlogs, all that on the way in the next
อันนี้ ยาสีฟันเฮ้มาคู่
Love you guys, and I'll see you soon.
กัน จ้า นี่นะคะ ของ Oral-B เหมือนกันนี่ เออนะคะ อันนี้ยาสีฟันของ Oral-B อันนี้ไม่ ไม่ อันนี้แปรงสีฟันของ Oral-B อันนี้ยาสีฟันนะคะ ใช้คู่กัน ต่อไปเป็น อันนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่อีกแล้วนะคะ เป็นยี่ห้อ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ยี่ห้อ โอเทอร์มวน อาเวนเทอร์มอล Spring Water อีกครั้งแบบเร็วๆนะคะ โอเทอร์มวนอาเวน Spring Water ชื่อยาวไปอีกนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะที่ for sensitive skin ด้วยนะคะ นี้ใช้ก่อนแต่งหน้าหลังออกแดดนะคะ หรือว่าใช้หลังกำจัดขนก็ได้เพื่อความสดชื่นนะคะ ขวดใหญ่หน่อยนะอันนี้อาจจะแบบพกพาไม่ค่อยสะดวก อันนี้น่าจะสะดวกกว่า มาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของลดความอ้วนหรือว่าทำให้มันแบบว่าเผาผลาญเนาะ อันนี้เป็น The Secret Plus นะคะ The Secret Plus The Secret Plus อันนี้นะคะอาจจะไม่ได้กินนะคะ อย่างที่บอกว่าผอมจะตายหาอยู่แล้วนะคะนี่ มาดู ต่อไป ยังอยู่ในหมวดของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ อันนี้เป็นไฟเบอร์แลกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีมันเป็นแบบกินแล้วจะทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้นนะคะ จะทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็น wax strip นะคะ เป็นแผ่นแว็กนะ อันนี้เนี่ยยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าจริงๆก็เป็นคนมีขน มีขนที่แขนอะไรเงี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ เดี๋ยวจะลองใช้ดู หรือว่าจะใช้เลยดีอะ ใช้เลยดีกว่า อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง อันนี้นะเป็น แผ่นแว็กซ์ เดี๋ยวมาดูก่อน อันนี้นะเป็นเป็นกลิ่นช็อกโกแลต วิธีใช้ก็คือแกะแปะดึง เผยผิวเนียนใสไร้ขนอย่างมั่นใจ มีตั้งสิบแผ่นน่ะ เออ แบบเยอะดีนะคะ วิธีใช้คือนำแผ่นแว็กมาถูด้วยมือทั้งสองข้างจนแผ่นแว็กอุ่น ดึงแผ่นแว็กออกจากกัน แปะแผ่นแว็กลงบริเวณ ที่ต้องการกำจัดขน ลูบให้สนิท ดึงแผ่นแว็กออกอย่างรวดเร็ว เช็ดด้วยแผ่นบำรุงที่ให้มาในกล่อง เดี๋ยวนะ นี่คือแผ่นบำรุง นี่คือแผ่นบำรุง แล้วเขาให้มาสองอันเนี่ย แต่ว่ามันมีสิบแผ่น อ๋อ ก็คือเหมือนใช้ได้สองครั้งอย่างเงี้ยเหรอ แต่ว่าแผ่นหนึ่งอาจจะแบบ อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็คือเหมือนที่เขาให้อันเนี้ยมาสองแผ่น ก็เหมือนเราใช้ได้สองครั้ง แต่ว่าในการใช้หนึ่งครั้งอาจจะใช้มากกว่าหนึ่งแผ่น งงปะ เราไม่งง โอเค ตามนั้นนะคะ ก็ มาทำอย่างที่เขาบอกก่อน ถูถู เดี๋ยววันนี้นะคะ จะลองดึงขนแขนดู ถูถูให้อุ่นนะคะ พอถูแล้วมันก็จะเกิดความร้อนไง พอมันมีความร้อนแผ่นแว็กก็แบบแยกตัวออกจากกันได้ง่ายขึ้น
I know you know that I made those mistakes maybe once or twice.
ถูไป หลังจากนั้น
By once or twice, I mean maybe
นี่นะเราก็ลอกออกมา
a hundred times. So let me, oh let me
แล้วเดี๋ยวแปะลงไปที่แขนนะคะ
tonight.
กลิ่นหอมหอมหอมจริง
One more shot.
แปะลงไปที่แขนนะ แล้วลูบให้สนิท <laughs> เจ็บแน่เลยอะ เราจะทำให้ดูแค่อันเดียวพอนะคะ เราจะไม่ทำหลายอันเพราะว่ามันน่าจะเจ็บ แล้วดึงอย่างรวดเร็ว นี่นะคะ เป็นขนที่ออกมานะคะ มันเป็นขนอ่อนนะอาจจะแบบเห็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่แบบ เจ็บอะ ไม่น่าเล่นเลยอะ แต่ว่าเดี๋ยวมันเอาออกมาแล้วไง เดี๋ยวก็ใช้อีกอันนึงให้หมดไปเลย เมื่อกี้มันอาจจะหลุดไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าดาวดึงผิดวิธี มันต้องดึงย้อนขนแล้วกัน เมื่อกี้ดึงตามเส้นขนแล้วแบบ ไม่ค่อยหลุด หลุดนิดเดียว นิดเดียว ทีนี้ค่ะ เรามาลองอันนี้กันแบบย้อนขน ให้เจ็บไปเลย ทำใจแป๊บ ไม่น่าเล่นเลยเอาจริง สุดยอด เอ้ย เกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย อันนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือให้ดึงย้อนขนนั่นเองนะคะทุกคน แล้วมันจะออกมาแบบนี้ ออกมาเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดนิดนึง โอเคค่ะ เข้าเรื่องค่ะ เรามาดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ยังเหลืออีกไม่กี่อย่างแต่ว่าก็ได้อยู่ ตัวต่อไปค่ะเป็น Roland C Cool Curl Setting Hair Spray นะคะ เป็น Hair Spray แบบว่าช่วยเซ็ตผมที่อยากลอนอย่างนี้นะ อันนี้ดาวยังไม่ได้ฉีดอะไรนะ ม้วนมา เดี๋ยวลองฉีดดูเลย กลิ่นหอมค่ะใช้ได้เลย จริงๆมันอาจจะต้องฉีดแล้วค่อยม้วนปะ แต่ว่าไม่เป็นไร นี่นะคะ เราจะลอง มีอะไรอีกนี่ อันนี้เป็น Mistine Prolong Big Eye อันนี้ยังไม่เคยใช้ แต่เพื่อนบอกว่าดีมาก อันนี้คือเหมือนดังมากเลยนะเมื่อก่อนที่บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องติดขนตาปลอม ปัดตัวนี้แล้วแบบตาจะโตโตนะคะ ต่อไปเป็น แป้งโปร่งแสงคุมมัน สีจันทร์ตลับม่วง เย่ตลับเล็ก ต่อมาเป็น Leader in Solution Double Effect ตัวนี้เกี่ยวกับอะไร อ๋อ คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสอง step ก็คือใช้ใช้ตัวนี้ก่อนเป็นอันดับหนึ่ง คือใช้ตัวนี้ขจัดเซลล์ผิว ใช่ไหม เจลมันจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าขจัดเซลล์ผิวแล้วออกมาเหมือนแบบขี้ไคลอะไรอย่างนี้นะ เสร็จแล้วทีนี้เรามาร์กอันนี้ต่อ ตัวนี้เนี่ยเป็นมาร์กหน้าที่ไม่ต้องล้างออกจัดการปัญหาสิว เดี๋ยวไว้ลองใช้ดูแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้ เออ นะคะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ Moisturizing Shampoo กับอ่า Conditioner จากของยี่ห้อ อิชิคามิเหรอ ต่อไปเป็น Collection นะคะ Contour Kit Highlight and Scrub เป็น Contour กับ Highlight ของ Collection เดี๋ยวมาดูเนื้อกันดีกว่า เขาจะเป็นตลับแบบนี้นะคะ ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ เป็นไฮไลท์ที่มี shimmer นะคะ แล้วก็ตัว bronzer ตัวนี้เนี่ย สีขนาดค่อนข้างที่พอดีกับผิวดาวเลยนะ เพราะว่าปกติที่ใช้อยู่ก็จะเป็นสีนี้ จะให้ดู สีสวยอยู่นะ นี่นะ จะหมดแล้วเหลืออีกสี่อย่าง
Oh, when you nod your head yes,
โอเค นี่นะเป็นลิปสติกนะคะของ Golden Rose นะคะ อันนี้เป็นรุ่นลิปสติกวิตามิน E นะคะ เป็นรุ่นที่หน้าตาเป็นยังไงนะ
Oh, what do you mean?
เป็นรุ่นนี้นะคะ
Running out of time,
ปลอกดำ
Oh, oh,
สีนะคะเป็นสีแดงม้าเหมี่ยวนะคะ
Better make up your
มาลองกัน
what do you mean?
You're so indecisive, what I'm saying.
ไว้เดี๋ยวดาวทำ swatch Golden Rose ให้ดูแล้วกันนะ คะ
Trying to catch the beat, make up your
ส่วน สำหรับอันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นสีแดงมะ เหมี่ยวที่
Don't know if you're happy or complaining.
เป็นแดงออกเข้มๆที่ไม่
Us to end, where do I start?
ได้แบบ ปรีดปราดมากทาจะ
First you wanna go to the left, then you wanna turn right.
ดูสุขุมเนาะ สำหรับ สีนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่ดาวชอบนะคะ
Wanna argue all day, making love all night.
แล้วก็ สำหรับ อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น
First you're up, then you're down, and in between.
ยี่ห้อโฟร์ ยู ทูนะคะ รุ่นพี่สายป่านนั่นเองนะคะ
Oh, I really wanna know, what do you mean?
ออก สี ส้มๆนะคะ เดี๋ยวจะมาลองดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง
Oh,
นะคะ
you nod your head yes, but you wanna say no.
รุ่นนี้ เป็น Lipaholic นะคะ by โฟร์
What do you mean?
ยู ทู รุ่นพี่สายป่านนั่นเอง
Hey, yeah, you don't want me to move, but you tell me to go.
ใครมีแล้วบ้างยกมือ
What do you mean?
ตัวนี้สวยนะคะ เดี๋ยวจะเทส ให้ดูสวอชให้ดู
Oh, what do you mean? Says we're running out of time, what do you mean? Oh, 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 what do you mean?
นี่เป็นสีส้มออก
Better make up your mind, what do you mean?
นมนม หน่อย นะคะ อันนี้
You're overprotective when I'm leaving.
แต่ว่า ไม่ได้นมแบบ พาเล่อะเป็นนมแบบ
Trying to compromise, but I can't win.
สีส้ม ที่ไม่ได้ส้มจี๊ดนะคะ เป็นส้มที่แบบ
Wanna make a point, but you keep reaching.
เออยังสามารถทาได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวลองทาดูกับปากเลยดี
From the start, wanna let this in.
กว่า ทีนี้ได้ของพี่สาย
First you wanna go to the left, then you wanna turn right.
ป่านมา วันนี้ก็เลยจะ เป็นพี่สายป่านแปด
Wanna argue all day, making love all night. First you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you mean?
เนื้อค่อนข้างโอเคเลยนะคะ
Oh,
ทาไม่ยาก
you nod your head yes,
เป็น เนื้อที่
but you wanna say no.
นุ่ม
What do you mean?
ลื่นนะคะทาง่ายนะคะ แล้วก็สี
Hey, yeah,
เหมือนในแท่งเลย
you don't want me to move,
นะทามาแล้วแบบสี สดชัดนะ
but you tell me to go.
คะ ก็อันนี้นะ คะ เหมือนพี่สายป่านยังคะ
What do you mean? I wanna know.
ตอบค่ะ
Oh, what do you mean?
ตัวนี้เป็น
Says we're running out of time, what do you mean?
Urban Eco Harageke
Oh, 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 what do you mean?
Deluxe Set คืออะไร
Better make up your mind, what do you mean? Oh,
ยี่ห้อ The Seam เรา
and you nod your head yes, but you wanna say no.
อ่านถูกไหมอะ The Seam ตัว นี้เป็น Harakeke Toner นะคะ
What do you mean?
ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็น Emulsion
Hey, yeah,
นะ คะ
you don't want me to move,
เดี๋ยวมาดู กันว่าหน้าตา
but you tell me to go.
เป็นยังไง
What do you mean? Oh, what do you mean? Says we're running out of time, what do you mean? Oh, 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 what do you mean?
เป็นโทนเนอร์ที่เหมือนเป็นเนื้อเจลอะ
Better make up your mind, what do you mean?
ลองเลย นี้มาจากเกาหลีนะคะ เป็นโทนเนอร์ที่เป็นเนื้อเจลจริงๆ
Hello,
ทาลงไปแล้ว
it's me.
เป็นน้ำเลย แล้ว ก็ซึม
I was wondering if after all
กลิ่นแบบธรรมชาติมาก
I
ไว้เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวลองใช้ดูนะคะ ตัวนี้ดูแบบว่าน่าจะแพง
They say that time's supposed to heal ya,
อันนี้ดูแบบ ผลิตภัณฑ์สกิน แคร์ที่
I ain't done much.
มาจาก ธรรมชาติ ก็ชื่อเขา Eco นะ โอเคค่ะ เดินทางมาถึงสิ่งสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เลยค่ะเป็น L'Oreal นะคะ ซึ่งมีถุงอีกทีหนึ่งตื่นเต้นมากว่ามีอะไรนะคะ มาดูกัน มีทั้งหมด สาม สิ่งนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้ตัวแรกก็คือ L'Oreal True Match ตัวนี้เป็น Blur Cream Primer ครีมที่ช่วยเบลอริ้วรอยทันทีเลยนะคะน่าจะเอาไว้ทาบริเวณที่ใต้ขอบตาหรือว่า พวกริ้วรอยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ออกมาเป็นอย่างนี้นะ ยังไม่ได้บีบเลยมันออกมาเอง ว้ายมันออกมาเองอะ สำหรับตัวนี้เนี่ยมันเหมือน primer เนื้อซิลิโคนเลยนะ ช่วยเบลอ ริ้วรอยให้มันแบบดูตื้นขึ้นว่างั้นนะคะ แล้วก็ เนียนลื่นเหมือนผิวกำมะหยี่แบบไม่ได้เปียกไม่ได้อะไร แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะคะเป็น L'Oreal Paris False Lash Miss Manga Waterproof นะคะ ตัวนี้เป็นมาสคาร่าที่ ช่วยทำให้ ขนตาของเราหนาขึ้นนะคะ กันน้ำด้วยดีเคยลองใช้มาสคาร่าที่แบบว่าไม่กันน้ำแล้วรู้สึกว่า แค่น้ำตาไหลนิดเดียวแล้วแม่งเลอะลงมาข้างล่าง คือรู้สึกเฟลมาก มาสคาร่าส่วนใหญ่สมัยนี้ก็น่าจะกันน้ำหมดอะคืออย่าผลิตเลยไอ้ที่แบบไม่กันน้ำอะคือแค่แบบโดนน้ำ จากดวงตานิดเดียวคือแม่งเลอะแบบโอ๊ยตาดำ ตัวนี้เป็น เขาบอกว่าแทนขนตาปลอมได้เลยนะ นี่ใครเคยใช้แล้วมั่งเป็นไงรีวิวให้ดูหน่อย นะคะ ส่วนดาวยังไม่เคยใช้แล้วก็วันนี้ขนตา ไม่ได้ติดแต่ว่าคือก็แน่นอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวไว้ลองดูดีกว่าว่าใช้นี่ how to ดีกว่านะคะ ลิปสติก L'Oreal Paris Correction Star Moist Matte ก็คือเป็นเนื้อ moist แต่ว่าสีชัดแบบ matte อย่างนี้ใช่ไหม Collection เฉดชมพูสุดหวาน เฮ้ย อันนี้ใช้ในวาเลนไทน์ได้เลย โอเค เดี๋ยวมาลองดูสีกันเลยดีกว่า แกะก่อนแกะก่อน ตัวนี้สี อะไร มันคือสี ซี พี ยี่สิบเจ็ด นะคะ ส่วนสีเนี่ย เป็นสีชมพูกุหลาบ สีหวานอะไรขนาดนี้อ่ะ คือทาง่ายแบบเนื้อ moist คือยังคงให้ความชุ่มชื่นแต่ว่าติดทนแบบ matte คือไม่ได้เงาแบบมันย่องเลยนะคะ คือเนื้อไม่ได้เงามันย่อง แต่ว่าออกแนว ค่อนข้าง matte นะ แต่เนื้อทาง่ายอยู่ ค่ะ ดูดูดูสีมันหวาน สีมันหวาน <laughs> สีมันหวานมาก ทาไปออกเดท เออ ว่าแล้วก็ลองทาอีกเช่นกัน กระจกสกปรกมากเลยอะ อายจังเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไว้เช็ดนะคะ
Been a long day
ส
without you, my friend.
วย ดูเป็นผู้หญิงขึ้นมาบ้างไหมคะ
About it when I see you again.
โอเค สำหรับของในถุงนะคะ ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ว่าหมดแล้วจริงๆนะคะ เฮ้ย หมดแล้วนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปคือ ที่บอกว่าถุงมันใหญ่มากจนแบบ เฮ้ย มันใส่ตัวดาวได้ไปทั้งตัวแน่ๆ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่ามันใส่ได้จริงหรือเปล่านะคะ เห็นไหมดาวบอกแล้วว่ามันใส่ตัวดาวลงไปได้จริงๆ ดูความพยายามนะคะ ความพยายาม โอเคค่ะ ดาวเพิ่งนึกออกว่า วันนั้นดาวก็ซื้อของมาเหมือนกัน สามอย่าง เป็นของที่ไปลองมาแล้วอยากได้ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือ ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ เป็น Makeup and Glow Bronzing Base นะคะ ซึ่งซื้อมาเตรียมพร้อมรับซัมเมอร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะไปทะเลแหละ ตัวนี้ที่เขาบอกว่าเหมือน Chanel ที่เป็นตัว bronzer อะนะคะ แต่ว่าเดาว่ามันไม่เหมือนกัน เพราะว่าเนื้อตัวนี้มันออกแดงๆกว่า เฮ้ย มันหลุด ยังไม่ได้ใช้เลยนะ โอเค ตัวนี้มันก็จะออกแบบนี้นะคะ เกลี่ยเกลี่ยไปมันก็จะเนียนไปกับผิว แต่ว่าแต่ว่ามันต้องใช้ในปริมาณที่เยอะหน่อยค่ะ มันถึงจะแบบทำให้ลุคแบบผิวแทนอะไรอย่างนี้นะคะ หรือไม่ก็จะช่วยทำให้โครงหน้าของเราเนี่ยชัดขึ้นเนาะ แล้วก็ใช้แบบขูดเนี่ยตามลงไป อีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาค่ะก็คือลิปสติกค่ะ ซื้ออีกแล้วนะคะ ลิปสติกนะคะ ซึ่งสีนี้เนี่ยเป็นสีที่ดูรีวิวแล้วรู้สึกว่าชอบนะคะ แล้วก็เป็นเทรนด์ที่กำลังมา กำลังมาแรงเลยนั่นแหละนะคะ ก็คือเป็นเทรนด์ลิปสีน้ำตาล ซึ่ง เลือกอันนี้มาเพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลที่มันไม่เหมือนอันอื่น คือมันเป็นสีน้ำตาลออกโทนเหลืองนะคะ ก็คือยี่ห้อนี้เลยนะคะ เรมีมันเป็นลิปสีน้ำตาลที่แบบ ไปลองมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีอันไหนที่เหมือน แล้วก็คืออันนี้คือน้ำตาลแบบน้ำตาลจริงๆเลยจริงจังมากนะคะ เดี๋ยวให้ดู สวยนะ ก็เลยแบบซื้อมา
Been a long day without you, my friend.
สีนี้นะ สวยมา ก เดี๋ยวถ่ายให้ ดู
And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see
ฝุดๆอะ ตัวนี้นะเป็น Matte Lip Color นะคะ ก็คือเป็นลิปที่เนื้อ matte แต่ว่าเดาว่ามันไม่ได้แห้งจนเกินไปอะนะคะ มันยังสามารถทาได้อย่างเรียบรื่นแล้วก็เนียบเรียบเนียนทั้งที่ดาวเป็นคนที่ปากแห้งมากๆนะคะ แล้วก็ พอทำแบบนี้มันยังรู้สึกว่าแบบมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ เป็นลิปที่เนื้อดีทาง่ายนะคะ และที่สำคัญสีนี้สวยค่ะดาวชอบโอเค และอันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ก็คือดาวซื้อสิ่งสิ่งนี้มาเพราะว่าอยากลอง ตัวนี้แปรงลงรองพื้นค่ะของโซระนะคะ มันอ่านว่าโซระหรือโซราแปรงที่ค่อนข้างที่จะฮิตในตอนนี้ เป็นแปรงที่เป็นหัวเหมือน หัวเหมือนที่ฝักบัวขัดผิวหลังของเรานะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยมันเป็นหัวแปรงที่มีขนแบบแน่นมา กนะคะ แล้วก็เอาไว้ใช้ลงรองพื้นหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อครีมนะคะ เอาไว้ลงแบบนี้นะคะ ซึ่งในคลิปตรุษจีนของดาวนะคะ ก็ได้ใช้ที่ลงรองพื้นตัวนี้ไว้แล้วนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันให้ผิวที่ธรรมชาติที่ค่อนข้างที่จะดีกว่านิ้วนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ยังรู้สึกว่าการใช้ฟองน้ำอ่ะคือที่สุดของดาวแล้วอะนะคะ ก็สำหรับแปรงตัวนี้เนี่ยให้ความรู้สึกที่เนียนนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเส้น ถ้าเกิดว่าเกลี่ยไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเกลี่ยดีๆ แต่รู้สึกว่าเราต้องฝึกมือในการเกลี่ยให้มากกว่านี้ค่ะสำหรับการใช้แปรงลงรองพื้น แต่ถามว่าชอบไหม ชอบนะชอบนะคะสำหรับตัวนี้นะที่ซื้อมาก็คืออยากรู้ว่ามันมันดีไหมนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเสียดายตังค์นะคะ อันนี้ของโซล่านะคะ ซื้อมาในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทนะ เป็นแปรงขนาดที่ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปอะนะคะ มันจะมีขนาดใหญ่ด้วยนะของซูเปอร์มัมแต่ว่ายังไม่เคยได้ลองเหมือนกัน ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ไปเดินเดินดูมาแล้วรู้สึกว่าถูกโฉลกกับอันนี้ก็เลยซื้ออันนี้มาลองใช้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ลองอันใหญ่หรือว่าแบบอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตรีวิวให้ฟังกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หมดแล้วค่ะของที่จะเห่อนะคะ ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็เลยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนสำหรับของที่ใช้แล้วโอเคแล้วดีเนี่ย อาจจะได้เจอกันในรีวิวหรือว่า how to ต่อไปนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณ eveandboy นะคะ ที่มาเปิดสาขาที่ใกล้บ้านมากๆเลย แล้วก็สำหรับของนะคะใน Goodie Bag เหล่านี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามชมนะคะ กด subscribe ให้ดาวด้วยนะ ที่ Dujdow Channel นะคะ บ๊ายบายค่ะ
We'll take this way too far. It'll leave you breathless or with a nasty scar.